ล่าสุดครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูงานนี้ครับไปสู่ขอกันหน่อยครับสู่ขอควายตัวหนึ่งครับมีชื่อว่าเจ้าบุญเติมควายตัวนี้มีมูลค่าเกือบ4 ล้านครับไปสู่ขอเมื่อวานนี้แบงค์พันเป็นปึกๆเลยนะครับทั้งหมด4ปึกด้วยกันครับออกมา4 ล้านตรงนี้ฮะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นสินสอดนะครับที่มีมูลค่าสูงจริงๆควายตัวนี้อายุ 22 เดือนเท่านั้นหรือยังไม่ถึง2 ขวบปีดีนะครับเมื่อวานนี้ขบวนกลองยาวไปเลยครับแห่กันไปนะครับกับสินสอด 3.9 ล้านบาท อันนี้เป็นของเซียนหน่อยนะครับหรือว่านายสุประชัยวินิตผลเจ้าของฟาร์มชื่อว่าไฮโซฟาร์มที่จังหวัดนครราชสีมาก็เคลื่อนขบวนแล้วครับแม่ยังกับไปสู่ขอคนเลยแล้วครับแต่นี่เป็นการไปสู่ขอควายเอาไปเลี้ยงต่อนะครับไปที่หมู่บ้านโคกสว่างครับก็แห่รอบหมู่บ้านก่อนที่จะมาสิ้นสุดที่เปี่ยมชัยฟาร์มที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ไปสู่ขอเจ้าบุญเติมครับนี่ตัวนี้ครับวัย 22 เดือนเท่านั้น ทันทีที่ขบวนมาถึงเจ้าของฟาร์มก็นำเจ้าบุญเติมมายืนรอรับเลยมายืนด้านหน้าฟาร์มเลยนะครับทั้งสองฝ่ายพร้อมกับชาวบ้านเนี่ยแห่แหนกันไปร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณีของชาวอีสานด้วยนะครับนี่ ทำยิ่งใหญ่เลยแหละแล้วก็บายศรีสู่ขวัญนี่ฮะโอ้โหทำกันแบบเหมือนงานบุญ
ครับ
ค่ะ
โอ้งานใหญ่เลยนะ
งานยิ่งใหญ่แบบนี้เจ้าของไฮโซฟาร์มบอกว่าที่เขาทุ่มเงินล้านซื้อเจ้าบุญเติมเพราะว่าชอบมันมาแต่แรกเห็น
ครับ
Love at first sight
ปิ๊งเหรอ
ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลย
แม่ด้วยคุณลักษณะเป็นควายสวยงามครับเข้าลักษณะตามตำราควายไทยเลยนะครับไปดูกันนะครับ
ค่ะ โอ้
ถ้าเป็นตัวเดียวๆก็ตัวนี้สูงที่สุดแล้วครับ3.9 ล้านฮะตัวเดียวๆครับ
ลักษณะเด่นของตัวนี้เป็นยังไง
ก็วงเขาหน้านะครับ ท้ายนะครับ สวยงาม พันธุกรรมครับ ชัดเจน ครับ คือพ่อเป็นทองใบแม่เป็นบุญส่ง นะครับ ก็สายพันธุ์ชัดเจนครับ
ต้นทางดีสายพันธุ์ดีนี่เจ้าของคือเสื้อแดงนะครับเขามาสู่ขอก็มอบให้ครับมอบเจ้าบุญเติมให้ คุณสุประชัยที่เป็นคนที่ไปซื้อเจ้าบุญเติมนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยที่ดีที่สุดครับแล้วก็รับปากจับกับเจ้าของเก่าด้วยบอกว่าจะดูแลบุญเติมอย่างดี
อืม
จริงๆไม่ต้องรับปากก็ได้เนาะเพราะว่า 3.9 ล้านละ <laughs> ต้องดูแลอย่างดีแล้วเอาไปพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ควายไทยพันธุ์แท้ให้กับ ให้มันอยู่คู่กับท้องถิ่นต่อไปนะครับก็มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าบุญเติมน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ควายไทยที่ดีแล้วก็มีมูลค่าสูงกว่านี้เท่าตัวฮะ
ครับ
โอ้ถ้าสูงกว่านี้เท่าตัวนี่8 ล้านนะ
โห
อืม
ราคาแรงราคาแรง
เอาไป พัฒนาต่อนะ
ค่ะ
พัฒนาสายพันธุ์นะฮะโอ้โหราคา
แม่เราก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบนะว่าเดี๋ยวมีคนมาสู่ขอ มันจะ4 ล้านไหม
ไม่ได้สิ
ได้นะ
ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง